อย่าลืมนะครับสองอย่าง อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และอย่าเห็นแก่เล็กน้อยถ้าเว้นได้สองอย่างนี้แล้วเราก็จะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสมบัติทุกประการ
สำนักข่าวธรรมนำโลกเสนอ โอวาทนโยบาย เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม ในโอกาสเป็นประธานพิธีมอบพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ รองเจ้าคณะภาคแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้าคณะจังหวัดนครพนม เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ และรองเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ พระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ วัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานครครับ
ขอโอกาส ท่านพระเถรานุเถระ ระดับเจ้าคณะภาค รองเจ้าคณะภาคด้วย เจ้าคณะจังหวัด และรองเจ้าคณะจังหวัดที่ได้รับพระบัญชาแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งในตำแหน่งนั้นๆทุกๆองค์ทุกๆรูป พร้อมทั้ง ท่านเจ้าคณะภาคและรองและพระสงฆ์ที่มาร่วม ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกทุกๆภาค พร้อมทั้ง พระสงฆ์ที่เดินทางมาร่วมในการเจริญชัยมงคลคาถาด้วย เจริญพร ท่าน ผู้ตรวจราชการ ซึ่งเป็น ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ทุกๆท่าน ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้มีความเคารพหนักแน่นในพระศาสนา ที่เดินทางมาร่วมกับพระเถระ ที่ได้รับพระบัญชาแต่งตั้ง เป็นรองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดทุกๆท่านทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ทางหนตะวันออก ได้กำหนดเป็นวันที่จะมอบพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเป็นพระบัญชา แต่งตั้งที่ปรึกษาสองรูป แต่งตั้ง รองเจ้าคณะภาคสิบรูป แต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดและ เจ้าคณะจังหวัดและรองเจ้าคณะจังหวัดด้วย ทั้งหมดรวมแล้ว สิบเจ็ดรูปด้วยกัน ญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนที่เดินทางมาร่วมก็ถือว่าทุกๆท่านนั้น ได้การสนับสนุนส่งเสริม ท่านพระเถรานุเถระทุกๆองค์ทุกๆรูป อาตมาภาพในนามของหนตะวันออกก็ขอ ฝากให้ญาติโยมสาธุชน ทุกๆท่านทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนอยู่แล้ว ก็ได้ช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้ท่านได้มีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของวัดวาราม ของคณะสงฆ์ และของงานพระศาสนาสืบต่อไปด้วย การรับพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชในวันนี้นั้น ก็มีอยู่สองตำแหน่งด้วยกันที่ถือว่าเป็นตำแหน่ง หลักหน่อย คือตำแหน่ง รองเจ้าคณะภาค ตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดและรองจังหวัด ที่ถือว่าเป็นหลักจริงๆก็คือเจ้าคณะจังหวัด ส่วนรองภาคนั้น ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามที่ท่านเจ้าคณะภาคได้รับ ให้มอบหมายให้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น หน้าที่เดิมนั้นทุกๆองค์ทุกๆรูปนั้นก็คงมีอยู่แล้ว คือหน้าที่เกี่ยวกับเจ้าวาด ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าวาดก็เป็นรองเจ้าวาดมั่ง เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดมั่ง ถือว่าเป็นตำแหน่งเดิม เป็นฐานเดิม แล้วก็ตำแหน่งที่มารับ ที่หลังนี่เป็นตำแหน่ง รองเจ้าคณะภาค เป็นเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็เป็นรองจังหวัดด้วย นี่เป็นตำแหน่งที่เพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เพิ่มเติมเข้ามานี่ เป็นตำแหน่งที่ทุกๆองค์ทุกๆรูปได้รับใหม่ ก็จะต้องพยายาม ตั้งใจศึกษาในหน้าที่การงานของตนเอง เพื่อจะได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยด้วยดีทุกประการ สำหรับตำแหน่ง พระสังฆาธิการในระดับ ตั้งแต่เจ้าคณะใหญ่ เจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล ทุกๆตำแหน่งนั้น จะอยู่ใน กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม ในฉบับ กฎหมายเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสามนั้นว่าด้วยการด้วยว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ สำหรับของเจ้าคณะใหญ่นั้น อยู่ในข้อเจ็ด เจ้าคณะภาคอยู่ในข้อสิบ เจ้าคณะจังหวัด อยู่ในข้อสิบห้า เจ้าคณะอำเภออยู่ในข้อยี่สิบและเจ้าคณะตำบล อยู่ในข้อยี่สิบห้า ซึ่งแต่ละข้อนั้นโดยมากจะมีลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับ เจ้าคณะภาคนั้นอยู่ในข้ออยู่ในข้อสิบ ในข้อสิบนั้นว่า เจ้าคณะภาคมีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตของตนดังนี้ ข้อหนึ่ง ดำเนินการปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎหมายเถรสมาคมข้อบังคับระเบียบคำสั่งประกาศ พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช สอง ควบคุมและส่งเสริมการรักษาความเรียบร้อยดีงาม การศาสนศึกษาการศึกษาสงเคราะห์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา การสาธารณูปการและการสาธารณสงเคราะห์ให้ดำเนินไปด้วยดี ข้อสาม วินิจฉัยการลงนิคหกรรม วินิจฉัยข้ออุทธรณ์คำสั่งหรือคำวินิจฉัยชั้นจังหวัด สี่แก้ไขข้อขัดข้องของเจ้าคณะจังหวัดให้เป็นไปโดยชอบ ข้อห้าควบคุมบังคับบัญชา เจ้าคณะและเจ้าอาวาสตลอดถึงภิกษุสามเณร ผู้อยู่ในบังคับบัญชาหรืออยู่ในเขตปกครอง ชี้แจงแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ข้อหกประชุมและตรวจการพระสังฆาธิการในเขตของตนที่เป็นของเจ้าคณะภาค เพราะฉะนั้นถ้าถือว่ารองเจ้าคณะภาคก็อยู่ในระดับของเจ้าคณะภาคเหมือนกันก็คงเป็นหน้าที่ทั้งหกข้อนี้ เป็นหน้าที่ที่ท่านให้เอาไว้ ให้ปฏิบัติ สำหรับเจ้าคณะภาคนั้นผมก็อยากจะแนะนำนิดหนึ่งว่า ทั้ง ห้าภาคนั้นมีรองเจ้าคณะภาค ภาคละสองรูป ถ้ามันเป็นไปได้จริงๆถ้ามอบหมาย ให้แต่ละรองภาคช่วยทำงานด้วยก็จะ เป็นบุญเป็นสิริดีคือมอบมอบงานบางงาน เพราะงานบางงานนั้น มันเป็นงานกระจุกกระจิ๋ม คือเป็นงาน ที่มันไม่เป็นไปตามปกติ เช่น การเดินทางไปต่างประเทศสำหรับภิกษุสามเณร ถ้าพระเจ้าคณะภาคจะรับเอาไว้คนเดียวเนี่ยมันยุ่งยาก มันยุ่งยากบางที พระสงฆ์ที่ท่านไปเดินทางไปต่างประเทศท่านก็มาพบบางทีก็ไม่ได้พบ บางทีมาแล้วก็ไม่ได้เจอ เมื่อเมื่อมาแล้วไม่ได้เจอเพราะยังไม่ได้รับการพิจารณาก็จะทำให้เสียหาย คือเสียเวลาคุณน้อยด้วย ผมเองแล้วผมอยากให้อยากให้มอบครับอย่างอย่างงานอย่างพวกนี้นะ งานการเดินทางเนี่ยให้รองภาคเป็นคนเซ็นองค์ไหนก็ได้ องค์ไหนก็ได้มอบไปแล้วก็เวลา นี่เวลาประชุมหรือเวลาอะไรก็แจ้งให้ภาคนั้นๆได้รับทราบว่างานนี้นะได้มอบให้รองภาคนั้นนะองค์ไหนจะเดินทางไปเนี่ยนั่นก็ให้ไปเซ็นที่นั่น จะได้สะดวกอย่างนั้นเดี๋ยวมาแล้วเจ้าคณะภาคไม่เจอผมเองแต่ก่อนนี้ผมก็เป็นคนผมเป็นเจ้าคณะภาคผมก็รับไว้เหมือนกัน ที่รับไว้นะไม่ใช่อะไรหรอกครับคือ บอกว่า พระที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ขอให้เดินทางมาเอาเอาหนังสือเดินไอ้หนังสือที่จะขอ อนุญาตเดินทางเนี่ยเอานำมาด้วย เพื่อจะได้รู้รู้ตัวว่าองค์ที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยใช่ องค์ที่ขอนี่หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้เจอหน้าเลยก็จะไม่รู้ ในอย่างนึงครับเจ้าคณะภาคแปดที่เคยเป็นเป็นเจ้าคณะภาคอยู่มันอยู่ติดกับเขตต่างประเทศ อยู่ติดกับประเทศลาว อย่างนี้นะ มันมันอยู่ติดกับต่างประเทศ หรืออย่างภาคสิบสองเนี่ยมันอยู่ติดกับเขมรอะไรเงี้ย คือต้องการอยากจะรู้เดี๋ยวเป็นพระที่ต่างประเทศท่านทำทำหนังสือมาเดินทาง กลัวจะยุ่งยากก็เลยรับเอาไว้แต่ที่จริงแล้วถ้าหากว่าเป็นไปได้จริงก็ ให้เจ้าคณะจังหวัดนะท่านพิจารณาให้รอบคอบอีกทีหนึ่งองค์ไหนที่จะเซ็นเพื่อเดินทางไปต่างประเทศนะให้เจ้าคณะจังหวัดท่านพิจารณา แล้วรวมไว้ก็ได้ครับ ดูระยะเวลาของการเดินทาง เพราะการเดินทางนั้นเขากำหนดเอาไว้วันวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้า เป็นเวลาที่เขาพิจารณาทุกๆเดือน เพราะฉะนั้นก็รวบรวมไว้หลายๆองค์แล้วก็ส่งมาครั้งหนึ่งครั้งเดียวก็ได้นะ แล้วถ้ามอบไปให้รองภาคก็ เอาส่งไปให้เจ้าคณะจังหวัดนะส่งไปให้รองภาคนะแล้วรองภาคท่านก็จะได้เซ็นแล้วก็เอาส่งเขานะ ควรควรจะควรจะมอบกันนะครับมอบมอบไปแล้วมันจะได้สะดวก คือเจ้าคณะภาคก็รับไว้เฉพาะงานปกครองงานปกครองก็อย่างเดียวก็ได้ นอกนั้นเอาเราก็มอบให้รองภาค ช่วยทำงานแต่ว่าเรามอบแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ไปนะไปนะครับถึงเวลาที่จะทำงานจริงก็ไปร่วมกันนะ ถ้ามอบได้มันจะเป็นคุณเป็นประโยชน์และทำให้งานรวดเร็วขึ้น ส่วนของเจ้าคณะจังหวัดนั้น จะอยู่ในข้อสิบห้า ของกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสาม นะครับมีลักษณะเหมือนกัน เหมือนเหมือนกันหมดทั้งหกข้อลักษณะคล้ายกัน เป็นข้อปฏิบัติ ผมเองผมอยากจะให้ข้อคิดเห็นว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ของเรานั้น ควรจะยึดถือตาม พระพุทธภาษิตที่ พระพุทธองค์ท่านได้ทรงตั้งเอาไว้หรือท่านพระโบราณอาจารย์ได้ตั้งไว้ว่า อุทธาตากรรมทเยสุ อัปปมัตโตวิจักโน สุสังวิตกัมมันโตสราชะวสติงวเส บอกว่านัก นักบริหารหรือนัก นักปกครอง นักบริหารหรือนักปกครอง ต้องขยันทำตามหน้าที่ ประการที่สองมีความไม่ประมาท ประการที่สามฉลาดรู้เท่าทัน และประการที่สี่จัดการงานดี เอาสี่อย่างนี้พอนะ อุทธาตากรรมทเยสุขยันทำตามหน้าที่ อัปปมัตโตไม่ประมาทวิจักขโน ฉลาดรู้เท่าทัน สุสังวิตกรรมันโตจัดการงานดีพอสี่อย่างนี้ สี่อย่างนี้ข้อสำคัญที่สุดคือขยันทำตามหน้าที่ไอ้อันนี้สำคัญมาก เรื่องของการขยันทำตามหน้าที่ขอให้เรารู้หน้าที่จริงๆเรารู้หน้าที่จริงๆแล้วก็ทำก็บอกเราทำตามหน้าที่ คือทุกคนเนี่ยมันมีหน้าที่อยู่ทั้งหน้าที่ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติกับหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้ง หน้าที่ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั้น คือมันเกิดขึ้นมาโดยไม่มีใครแต่งตั้ง มันเกิดขึ้นมาเองเช่นพอเราเกิดมาปุ๊บ เราเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นลูก ได้ชื่อว่าเป็นน้องของพี่ พอเราเกิดมาคนโน้นเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาอะไรมันเกิดขึ้นมาโดยโดยปริยายพอเกิดมาได้ตำแหน่งต่างๆมันเกิดขึ้นมาเองหน้าที่มันเกิดขึ้นมาเอง แต่นี่อยู่ไปถ้ามีลูกก็กลายเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรๆเรื่อยๆไปนะ ส่วนตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนัน อบตอะไรพวกนี้นะที่เป็นตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งแม้แต่ในอำเภออะไรพวกตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งถ้าบอกพระสงฆ์เราก็ ตั้งแต่เจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด เจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะใหญ่ จนกระทั่งถึงมหาเถรสมาคมเป็นตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งด้วยเป็นตำแหน่งได้รับแต่งตั้งทั้งนั้น ไม่ใช่เกิดขึ้นเองแต่ต้องได้รับแต่งตั้งที่ ตำแหน่ง ทุกๆหน้าที่ที่เราได้รับมาเนี่ยเราต้องทำครับถ้าไม่ทำแล้วมันเกิดความเสียหาย เช่นเราเป็นลูก เราต้องดูแลพ่อแม่เรา ถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่ไม่เลี้ยงพ่อแม่ก็จะกลายเป็นคน ทรพีเป็นคนอกตัญญูไป เสียหาย ถ้าเราไปทำหน้าที่นั้น แต่นี้ถ้าหากว่าหน้าที่เราได้รับมาแล้วถ้าเราไม่ทำหน้าตามหน้าที่ก็เสียหายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่นั้นคือกิจที่ต้องทำกรรมที่ต้องประกอบสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเราเรียกว่าหน้าที่ หน้าที่นั้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องทำครับ ต้องทำตามหน้าที่ด้วยต้องไม่หลีกเลี่ยงหน้าที่ด้วย ต้องไม่ ทำเกินหน้าที่ด้วยต้องไม่ทำไม่ก้าวก่ายหน้าที่ ถ้าหากว่าหน้าที่เรารู้และเราทำได้ตามนั้น หน้าที่ของเราไม่เสียหาย คือขยันทำตามหน้าที่ขอให้ขยันทำตามหน้าที่นะ ให้ทำตามหน้าที่อย่าทำ ผิดหน้าที่คนเรานี่ถ้าทำผิดหน้าที่เนี่ยมันเสียหาย มันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะเราทำไม่ตรงตามหน้าที่ ลองไปคิดดูดีๆกัน ว่าเป็นยังไง เรื่องหน้าที่ มีความไม่ประมาท คือไม่ประมาท มีสติ ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดอย่างที่เราเคยเรียนศึกษาเราเรียนมา มีสัมปชัญญะคือรู้สึกตัวในขณะกำลังทำกำลังพูดกำลังคิด ฉลาดรู้เท่าทันคือรู้ รู้ ว่าสิ่งนี้เป็นความเจริญสิ่งนี้เป็นความเสื่อมอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็จัดการงานดีในอีกอย่างหนึ่ง สี่อย่างนี้ถ้าอยู่ในหน้าที่หรือในเป็นนักบริหารหรือนักนักปกครองเนี่ย ประกอบสี่อย่างนี้พอ ยิ่งเป็นการทำตามหน้าที่ ถ้าเราทำตามหน้าที่เนี่ยมีองค์ประกอบที่สำคัญ บางส่วนประกอบด้วยจะยิ่งทำให้เกิด การทำหน้าที่เนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่ง คือประโยชน์ของการทำหน้าที่จริงๆนั้นคือ ยิ้มให้ หนึ่งยิ้มให้ ใจเย็น เห็นชอบ รับผิดชอบ แล้วก็สนับสนุน คือเห็นยิ้มให้ ต้องยิ้มให้ก่อนเราทำนักทำงานจริงๆแล้วต้องเป็นคนเป็นคนยิ้มให้ การยิ้มเนี่ย มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเป็นมิตรเป็นสหายเป็นคนที่ ให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แต่ยิ้มนั้นต้องเป็นยิ้มแย้มนะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ชิ่มไม่ใช่ยิ้มเยาะยิ้มเย้ยนะ คือต้องยิ้ม ยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส ใจเย็น ต้องเป็นคนใจเย็นใจไม่ท้อ ใจไม่ถอยไม่ถอย ก็บอกลูกท้อนะเรากินได้ แต่คนท้อเนี่ยมันกินไม่ได้นะ ไม่ท้อแล้วก็ไม่ถอยด้วย เป็นคนใจเย็น เห็นชอบ คือเขาเสนอมานะถ้าเห็นชอบก็ คือไม่ขัดไม่ขวางเขา ตอบรับ คือตอบรับไป ให้เขาทำได้ นะครับแล้วก็สนับสนุนอันสุดท้าย ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วงานทุกงานมันก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดีทุกประการข้อสำคัญที่สุดคือยิ้มให้เขาซะก่อนครับ ยิ้มให้ซะก่อนคนเราเนี่ยถ้าหากว่าเรา เราไม่ยิ้มให้เขาแล้ว เราจะได้รับความยิ้มมาจากใคร เราต้องยิ้มให้เขาก่อนแล้วการยิ้มนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับเราต่อไปด้วย ก็ขอให้ทุกๆคนทุกๆรูปนั้นได้นำเอาไป ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ข้อสำคัญคือต้องต้องทำตามหน้าที่จริงๆครับ อย่าทำเกินหน้าที่และอย่าก้าวก่ายหน้าที่ไอ้สองอย่างนี้สำคัญครับ ทำเกินหน้าที่ก็ไม่ดีนะก้าวก่ายหน้าที่ก็ไม่ดี ข้อสำคัญที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ทุกๆครั้งนั้น ก็ขอทุกๆรูปนั้นจงเป็นคนจงเป็นผู้ที่มีความไม่ประมาทครับ คือ ขอไว้สองอย่าง สิ่งที่ผมจะขอนะขอไว้สองอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ จะเป็นเจ้าคณะภาคก็ดี รองเจ้าคณะภาคก็ดีเจ้าคณะจังหวัดก็ดีหรือตำแหน่งเจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยตำแหน่งทุกๆตำแหน่งนะถ้าหากว่าสามารถ ที่ จะทำได้สองอย่างที่ผมฝากเนี่ยถ้าท่านทำได้แล้วจะเป็นบุญเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองด้วยกับวัดวาอารามด้วยแก่พระสงฆ์ของเราด้วยนั่นก็คือ อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ข้อหนึ่งนะครับอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และอย่าเห็นแก่เล็กน้อยสองอย่างนะ อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และอย่าเห็นแก่เล็กน้อย ลองคิดดูดีๆครับเรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นมาในประเทศของเราเนี่ยมันเริ่มมาจากเล็กๆน้อยๆเท่านั้น นะถ้าหากว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่พอเกิดขึ้นมาเรารีบจัดการให้ มันสำเร็จเสร็จสิ้นเสียเรื่องใหญ่ก็จะไม่เกิดขึ้น นะ อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้วเรารีบจัดการ และอย่าเห็นแก่เล็กน้อย เพราะว่าเห็นแก่เล็กน้อยเนี่ยมันทำให้ต่อต่อไปนะมันเห็นแก่เรื่องใหญ่ๆครับไปกินใหญ่ๆกินเหล็กกินหินกิน กินประเทศชาติของเราด้วย ใช่ไหมที่มันเกิดขึ้นมาอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยและอย่าเห็นแก่เล็กน้อยสองอย่างถ้าหากว่าทุกๆองค์ทุกๆรูปได้นำเอาไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่แล้ว ก็จะเกิดเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ทุกๆองค์ทุกรูปด้วย เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่วัดวาอารามของเราด้วย เป็นคุณเป็นประโยชน์ แก่คณะสงฆ์ของเราด้วยและเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาของเราทำให้พระพุทธศาสนาของเรานั้นเกิดความเจริญมั่นคงวัฒนาสถาพรสืบไปชั่วกาลนานด้วย สุดท้ายผมก็ขอ อนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกๆองค์ทุกๆรูปที่ได้รับพระบัญชาแต่งตั้ง ให้ดำรงในตำแหน่งนั้นๆแสดงว่าทุกๆองค์ทุกๆรูปนั้น เป็นที่ไว้วางใจของ พระเถระ ทุกๆชั้นโดยทุกๆระดับโดยลำดับมา ทุกๆรูปได้รับความไว้วางใจแล้วก็ขอจงนำเอาความรู้ความเข้าใจ นำไป ปฏิบัติในหน้าที่ของทุกๆองค์ทุกๆรูปอย่าลืมนะครับสองอย่าง อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และอย่าเห็นแก่เล็กน้อยถ้าเว้นได้สองอย่างนี้แล้วเราก็จะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสมบัติทุกประการ สำหรับญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านทุกๆคน ซึ่งมี ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธาน ก็ขอเจริญพรทุกๆท่านทุกๆคน จงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยไร้อุปัทวันตรายต่างๆ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสมบัติมีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอญาติโยมทุกๆท่านนั้นให้การสนับสนุนหลวงพ่อทุกๆองค์อย่างไรก็ขอฝากทุกๆท่านได้ช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้หลวงพ่อทุกๆองค์ทุก เติมต่อไปด้วย เมื่อญาติโยมทุกๆท่านปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเถิด
สาธุ